3 2 1 action ครับ
สวัสดีครับผมปาร์คครับผม ปาร์คยองซอยครับ ผมเห็นเขาแข่งลูกทุ่งกันนะผมร้องได้นะครับ ลองเรือมารังสักคน ติ๊กติ๊กติ๊กรวยหรือจนให้ใจรักแน่ จริงผมถนัดเพลงแบบว่าเป็นโซมากกว่านะครับ ได้แต่มองเธอข้างหลัง ตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรัง หวังให้เธอมองหันมาเป็นแค่เพียงคนคนหนึ่งคนที่อยู่ข้างนอกสายตา เป็นไง ที่มันเข้ากับหน้าตาผมจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเพลงเกาหลีนะครับเพราะว่าหน้าตาผมเกาหลีมากเลยครับ When you said it go go sorry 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 กิ๊กปิ๊กกิ๊กปิ๊กกิ๊กปิ๊ก sorry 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 โอ้พี่ผมอายเขาจังเลยอ่ะพี่ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับ